ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ครับผมขอคุยไปด้วยเย็บผ้าไปด้วยนะครับนะครับ นะครับเย็บผ้าไปด้วยคุยไปด้วย
คุยเกี่ยวกับเรื่องเพลง เป็นการรีวิวเพลงแล้วกันครับผมที่ผมแต่ง อ่า เป็นเพลงเป็นการรีวิวเพลงตัวเองนะฮะไม่กล้าไปรีวิวเพลงคนอื่นหรอกครับนะครับ
พูดเรื่องเพลงไปด้วยแล้วก็เย็บผ้าไปด้วยครับครับผม เกงเป้าขาดครับ เป้าขาด ต้องเย็บนะ นะฮะ เย็บฮะเย็บเย็บเย็บนะฮะ
ใครเย็บผ้าเป็นบ้างครับ นะครับเพลงแล้วก็เพลงนะฮะที่ผมแต่งก็เป็นเพลงชื่อเพลงว่าเปิดเทอมเพลงใหม่ล่าสุดมันก็ไม่ไม่ล่าสุดหรอกครับ
นานแล้วล่ะผมแต่งตั้งแต่ หลายปีแล้วนะครับ เพลงนี้ผมแต่งไว้หลายปีนะฮะครับ คือผมแต่ก่อนนะฮะแต่ก่อนผมอยู่อยู่กับภรรยาเก่านะครับ อยู่ภรรยาเก่าแล้วก็ มีลูกด้วยกันหนึ่งคนครับ ลูกผู้ชายนะครับลูกชายหนึ่งคนแล้วก็ ลูกชายเรียนอยู่ประมาณปห้าปหกนี่แหละครับ เขาบอกกับแม่เขาว่า อยากเลิกเรียน แล้วก็อยากทำงาน ผมก็มี มี
ไอเดียมีเรื่องที่จะแต่ง มีความคิดที่จะแต่ง ผมก็ไม่เคยเรียนวิทยาลัยหรอกครับ ผมไม่เคยเรียนวิทยาลัยไม่เคยเรียนอะไรที่สูงๆขนาดนั้นนะครับผมก็จบแค่มสามนะครับจบแค่มสามนะครับ เป็นการเป็นการจินตนาล้วนๆนะครับจินตนาการล้วนๆนะครับ นะครับจินตนาการประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องจริง จากลูกชายที่ไม่อยากไปโรงเรียนนะครับ แล้วผมคิดว่า แล้วผมคิดว่า จะทำยังไงให้ลูกชาย เขาอยากไปโรงเรียนนะครับ ผมก็คิดอยู่ผมก็บอกลูกชายว่าเออลูกเรียนเถอะนะครับตอนนี้เรายังยังยัง ยังมีหน้าที่เรียนอยู่นะครับ ยังมีหน้าที่เรียนอยู่
เราก็ต้องเรียนนะครับ แต่ลูกชายมันก็ บอกว่าพ่อไม่อยากเรียนแล้ว อยากทำงานนะนะครับ อยากทำงานบอกเนี่ยผม ผมก็ ผมก็หว่านล้อม อยู่หลายเดือนนะอยู่หลายเดือน นะครับ อยู่หลายเดือนนะครับ ผมก็ตอนนั้น ปัจจุบันก็อายุก็สี่สิบสามนะครับสี่สิบสาม สี่กับสามนะครับ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็ก็แก่แล้วฮะแก่แล้วอย่างที่เห็นเนี่ยอย่าเชื่อในอย่างที่เห็นนะครับว่าผมใช้แอปอยู่ นะครับ ถ้าไม่ใช้ถ้าผมไม่ใช้แอปนะฮะดำปีเลยครับยิ้มมานี่แต่ฟัน วิ่งหนีเลยครับถ้าอยากเห็นตัวจริงนะครับ ตอนนี้ใช้แอปอยู่ฮะเลยเลยดู ดูดูดีขึ้นมานิดนึง นะครับ นะครับ เลยผมก็ มี เรื่องราวที่จะแต่งเพลงนี้ฮะเพลงเปิดเทอมนี่ครับที่ออกไปล่าสุดนี่นะครับผม นะ เขาเขาก็ขอไปขอแม่เขาแม่ ว่าแม่อยากหยุดเรียนแล้วไม่อยากไปโรงเรียนทั้งแม่เขาทั้งผมก็ ก็ต้านทานเขาไม่ไหวไม่ได้ ก็ก็ต้องให้เขาเลิกเรียนเขาอยากเลิกเรียนแล้วก็ไม่อยากเรียนแล้วเรียนป ห้า จะถึงป หก แล้วเชียวนะครับ นะครับ ก็อธิบาย ให้ฟังว่าเรียนเถอะนะครับเรียนซะเราจะได้ เราจะได้ทำงานดีๆนะครับทำงานดีหน่อยนะครับมีเงินเดือนสูงหน่อยเพราะว่าสมัยนี้ นะครับทุกวันนี้นะครับ มีการศึกษาก็จะได้ค่าแรง ค่าแรงที่ ที่ที่สูงขึ้นนะครับถ้ามีความรู้น้อยก็ค่าแรงก็จะ จะจะน้อยตามไปด้วยนะครับนะครับ นะครับคือนี่ครับที่ที่จุดเป้าหมายที่ทุกคน เล่าเรียนนะครับนะครับ เขาแข่งกันตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ผมก็เกิดไอเดียเกิดความ
ครับก็นั่นแหละครับผมที่ผมแต่งเพลงขึ้นนี้เพลงนี้ขึ้นมานะก็เป็นนี้นะครับ เรื่องราวเป็นนี้นะฮะจากชีวิต จริงของลูกชาย นะครับ ผมก็ได้บรรยายในบทเพลงแล้วฮะนะครับ
นะครับเรื่องการแต่งเพลงเนี่ย ก็ฟังดูเองแล้วกันนะครับผมว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ
แต่ที่ผมแต่งไม่ใช่เรื่องจริงเป็นจินตนาการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือเรื่องจริง อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมคิด จินตนาการนั้นคือ คือ
ผมจินตนาการคือในวิทยาลัยนะครับคือ คือ เปิดเทอมวันแรกนะครับเปิดเทอมวันแรกแล้วก็หลายๆวันเพื่อนที่เราเคยรักกัน ก็ไม่มาเรียนนะครับก็ไม่มาเรียน นะครับก็ไม่มาเรียนก็ทำยังไงนะครับ
จินตนาการไปถึงอาจารย์ผอ.อาจารย์เห็นหน้า เพื่อนๆในในห้องเห็นหน้าก็
ก็ถามถึง ถามถึงแก ว่าแกไปไหน นะครับ ว่าแกไปไหนทำไมถึงหายไม่มาเรียนสักทีนะครับ นั่งโต๊ะเบอร์หนึ่ง นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้เบอร์หนึ่งคิดถึงมึง มากเพื่อนไม่มาเรียนนะครับ